ก็สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับเจมี่เทรดเดอร์ Forex นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาวิเคราะห์กราฟ Forex ทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างการเทรดทองคำในช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะผ่านวันเวลาที่สำคัญไปนะครับ ก็คือวันที่เฟดประกาศ ประชุม นโยบายทางการเงินนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับ อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ผ่านมา ทองคำช่วงนี้ก็ร่วงหนักเลยนะครับ โอเคไม่พูดมากเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันต่อดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง กราฟ week นะครับ ก็มาดูกันเลย แนวโน้มก็ยังอยู่ในช่วงของขาลงนะครับ ก็จะตีเทรนตรงนี้นะครับ เพราะว่า จุดสูงสุด แล้วก็จุดสูงสุดที่ ล่าสุดนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันก็ยังเป็นจุดสูงสุดล่าสุดนะครับ แต่ว่ามันติดตรงนี้นะครับ สิ่งที่เจมมองก็คือจะเป็นลักษณะของ sideway นะครับ เดี๋ยวเราค่อยค่อยไปพูดถึงข่าว macro กันนะครับ ทีนี้เจมก็มาดูในเรื่องของ sideway นะครับ เจมก็เข้าออเดอร์ตรงแถวๆนี้นะครับ ก็จะได้รู้ว่าช่วงของ sideway น่ะเพื่อนๆมีกลยุทธ์การเทรดแบบไหน นะครับ ก็เราก็จะเทรดในกรอบนี้เลย ถ้าเป็นขาลงก็เข้าตรงนี้ ถ้าเป็นขาขึ้นเข้าตรงนี้ ขาขึ้นก็หลายคนก็อาจจะติดตามเทรนตรงนี้แล้วครับ แต่ว่านโยบายดอกเบี้ยนะครับ มันก็ รอสรุปตรงนี้นะครับ มันก็ติดติดตรงนี้ เจมเป็นขา sell อยู่แล้ว เจมก็ จะเข้าเลยครับ ตรงที่มันติดตรงนี้แหละครับ แล้วก็มีแท่งเทียนตรงนี้ครับ เจมก็ไม่ได้เข้าแบบตรงเส้นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเจมจะเปิดออเดอร์ให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าเจมก็ปิดไว้อยู่เนี่ยครับ เจมก็เข้าตรงข้างล่างนี้พอดีนะครับ ตรงนี้เจมก็ sell limit เอาไว้ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ ก็เจมก็เข้าออเดอร์นะครับ แล้วมันก็มันย้อนขึ้นไป มันย้อนขึ้นไป เจมก็เข้าออเดอร์รัวๆนะครับ แล้วมันก็เป็น price action ตรงนี้ครับ เขียวแล้วก็แดงเล็กแล้วก็แดงยาวลงมานะครับ เป็นอะไร Evening Star หรือเปล่า เจมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ ให้เพื่อนๆไปศึกษาเอาไว้ในคลิปวิดีโอเก่าๆของเจมก็จะมีสอนบอกไว้นะครับ ตอนนี้เจมก็รอ ที พี แถวๆแนว แนวรับตรงนี้นะครับ ตามที่ เทคนิคเจม ช่วงของ sideway ของเจมมันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าว่าเราจะปิดตรงนี้เดี๋ยวก็โดนพวกรอ scalping นะครับ ตรง แนวเนี้ยแนวรับสำคัญเนี่ย หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ buy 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 รัวๆมา เดี๋ยวเราก็ไม่ไม่ได้เก็บออเดอร์กันพอดี อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการเทรดหรือกลยุทธ์ในการเทรดในฉบับของเจมนะครับ โอเค มันก็เฟดทีนี้มาดู macro นะครับ ก็ล่าสุดเฟดประกาศออกมาว่า จะคงดอกเบี้ยเอาไว้นะครับ แล้วก็ยังไม่เพิ่มดอกเบี้ยนะครับ แต่อาจจะเพิ่มในปี ปีหกหกนะครับ ก็จะเพิ่มดอกเบี้ยรัวๆเลยครับ ก็อย่างน้อยคือสองครั้งต่อ ในปีหกหกเนี่ยสองครั้งต่อปีนะครับ ก็ช่วงต้นปีนะครับ เงินอัดฉีดที่ไบเดนตั้งเป้าไว้ประมาณ หกจุดหก ล้านก็ลดลงเหลือ สามจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็อาจจะเอามา อัดฉีดเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีหน้านะครับ ส่วนนโยบายการเงินของเฟดก็จะ ผ่อนคลายการเงินลง แล้วก็ พยายามชะลอไม่ให้เกิดเงินเฟ้อนะครับ ก็ ดอลลาร์ก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ คือว่าธนาคารกลางจะพยายามที่จะไม่ใช้เงินอัดฉีดนะครับ แล้วก็ลดวงเงินการใช้เงินลงนะครับ ในช่วงช่วงของ กลางปีนี้ไปจนถึงปลายปีนะครับ พยายามจะไม่ใช้เงินดอลลาร์ ถ้าใช้เยอะเดี๋ยวเงินเฟ้อ ค่าเงินอ่อนอีกนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจก็คือสรุปว่า เฟดคงดอกเบี้ยไว้แล้วก็จะ คง การเงินเอาไว้ไม่ใช้เงินนะครับ พยายามใช้เงินให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อชะลอเงินเฟ้อออกไปนะครับ แล้วก็ปลายปีหรือว่าต้นปีน่ะที่ไบเดนตั้งเป้า หกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์น่ะที่จะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจก็ เหลือ สามจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ก็ เงินตรงส่วนนี้ก็อาจจะมาจากการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าเฟดอาจจะบอกว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยดอกเบี้ยเนี่ย เร็วที่สุดนะครับ ก็อาจจะเมื่อไหร่ไม่รู้ อาจจะปลายปีนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ มันพยายามที่จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วที่สุดนะครับ ก็ล่าสุดไบเดนก็เดินทางไปหาประธานาธิบดีปูตินนะครับของรัสเซีย ก็มาถึงก็จับมือกันแล้วก็พูดคุย เรื่องระหว่างที่แบบทรัมป์ที่ไป ไป ไม่ผูกพันธมิตรกับรัสเซียไว้นะครับ ก็ ก็พยายามที่จะผ่อนคลายลงนะครับ ไบเดนก็ผ่อนคลายลงก็ วันวันพุธวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ไบเดนก็อยู่กับปูตินไม่นานครับ พูดคุยกันไม่นาน แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า ก็คือจะผ่อนคลายนั่นแหละความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐลงก็ถือว่าเป็นข่าวดี ช่วงนี้ก็มีข่าวดีรัวๆเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เจมก็มองว่ามันเป็นช่วงของไซด์เวย์นะครับ เพราะว่ามันติดตรงนี้ แล้วก็มีเนี่ยดาวตกตรงเนี้ยสัญลักษณ์ของแท่งเทียนดาวตกนะครับ เจมไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้แล้วเจมจำแค่รูปแบบมันก็พอ คือเราเราอย่าไปจำมันเยอะจำแค่ง่ายๆครับแล้วก็ ลงมาแล้วก็ลงมาต่ำกว่าเทรนเดิมเนี่ยแล้วก็ถ้าวันนี้ หรือว่า week เนี่ยมันก็จะปิดนะครับแต่ใน day นะปิดไปแล้ว สองแท่งแท่งนี้แล้วก็แท่งนี้ก็คือกลับเข้าเทรนนะครับแล้วก็วิ่งในแนวโน้มขาลงต่อไป ส่วนกลยุทธ์ในการเทรดเจมมองว่าเป็น sideway เจมก็เนี่ยครับเข้าออเดอร์ sell ตรงนี้ตามแนวต้านแล้วก็ไปขายเอาที่แนวรับตรงนี้ นะครับอาจจะเหลือออเดอร์ไว้สัก หนึ่งสอง ออเดอร์เพื่อที่จะถือยาวแล้วก็ ไปปล่อยออเดอร์ข้างล่างใกล้ๆเทรนก็ต้องดูว่าแท่งเทียนมันกลับตัวอะไรยังไงแล้วก็ พื้นฐานหรือว่าข่าวนะมันเป็นยังไงบ้างมันแย่ลงหรือว่าดีขึ้น นะครับเพื่อนๆก็ต้องดูพื้นฐาน แล้วก็ใช้เทคนิค ว่าเราจะเอาเทคนิคไปเข้าออเดอร์ตรงไหนให้ปลอดภัย นะครับ โอเควันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้หลายๆอย่างเลยนะครับโอเค ทีนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับเจมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามนะครับ ติดตามเฟซของเจมด้วยนะครับเจมี่ Trader Forex นะครับ ข้างในเฟซก็จะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำในกลยุทธ์การเทรดแล้วก็แนวคิดในการเทรดของเจมก็จะมีในนี้นะครับเจมก็รวมๆไว้ในนี้จิตวิทยาก็มี อาจจะทำคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจแบบคร่าวๆครับ พยายามคิดตามแล้วก็พยายามเข้าใจ ในฉบับของเจมนะฮะ อาจจะงงหน่อยโอเค ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็หลายคนเนี่ยกังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเดียวกับกำหนดเนี่ย ในปีหกหกเนี่ยจะขึ้น พยายามเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยรัวๆนะครับก็ต้องระวังกันด้วยอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของการแถลงการของเฟดนะครับธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีปูตินพบกับ ไบเดนนะครับล่าสุดนะครับที่วันพฤหัสที่ผ่านมา อันนี้ก็จะเป็นข่าวว่าให้ระวังข่าวช่วงตีหนึ่งนะครับ ก็เป็นข่าวของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็การประชุมนโยบายทางการเงินหรือว่าเงินเฟ้อของเฟดเนี่ยแหละครับ ก็กลุ่ม จี เซเว่น นะครับก็มีอันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับ อี ยู นะครับก็ค่อนข้างที่จะไปกันได้ดีนะครับ ยุติสงครามการค้าลงเพราะว่าช่วงที่ทรัมป์อยู่นะทรัมป์ไปเปิดสงครามกับเขาไปทั่วเลยครับก็จับมือกับปูตินนะครับ ก็พยายามทำความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับให้ดีกว่าสมัยที่ทรัมป์บริหารนะครับ ก็จะมีข่าวของ Bitcoin ด้วยนะครับ แล้วก็วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ก็โนวาแวคนะครับของสหรัฐตัวใหม่นะครับ ล่าสุดมีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทดลองระยะในเฟสที่สามแล้วนะครับ ก่อนจะนำมาใช้จริง ก็นะครับก็มีข่าวนะครับ ให้เพื่อนๆติดตามตลอด ส่วนมากก็จะเป็นข่าวของ ยู เอส ดี เป็นหลัก ซึ่งมันก็มีผลต่อทองคำแล้วก็ค่าเงินที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับ ทั่วโลกเลย โดยเฉพาะตลาด Forex นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาติดตามด้วย ก็มีความรู้เยอะแยะ หรือว่า จะ มีคำถามสงสัยอะไรก็ สามารถ inbox เข้ามาถามเจมได้ในเฟซส่วนตัวของเจมหรือว่าในเฟซให้ความรู้คำ ความคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุน Forex นะครับ ก็ปรึกษาเจมได้ตลอด เดี๋ยวเจมก็จะทิ้งลิงก์ให้นะครับ เฟซส่วนตัวแล้วก็ เฟซให้ความรู้ทางด้าน Forex ของเจมนะครับ เจมี่ Trader Forex ตรงนี้ครับ สุดท้ายก็คงไม่มีอะไรมากก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามเจมมาตลอด คอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เจมตลอด คอยพูดพูดคุยปรึกษาเจมก็ยินดีเพื่อนๆเสมอนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอเจมดีและมีประโยชน์ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีด้วยนะครับ เจมก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ